เอาพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาก็อยู่ที่ห้องเช่าเอ้ยมุดแล้วก็ทางอาจอยคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะฟ้าแม่นรถไฟเด้พี่น้องเอ้ยนครหลวงเวียงจันทน์เก้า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 หกพี่น้อง
พุ่นไปเบิ่งคนไทยพุ่นคนไทยอยู่ในห้อง
คนไทยบ่นั่นน่ะบ่ข่อยมานี่ คือเห็นบ่จอยสองจอยบ่เวียงสบายดี สบายดีอาจอยเป็นไงนี่ คือไห้คือหยังแท้นี่ฮะ
ให้เมียให้เรา
บ่บ่เวียงไห้แล้วบ่
เมียทั้งข่อยเว้าเจ้าจะเว้าหลังหลายจำนวน FC จะให้
เอาซะเจ้าไห้แล้วบ่
เมียน่ะให้เราว่าเราน่ะบ่กุ้มบ่หุมแทนที่เราน่ะทุกสิ่งทุกอย่างข้าวน้ำจำบ้านน่ะมีแต่พ่อย่อยนี่เป็นคนหนึ่งคนหาคนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เมียน่ะอยากอยู่ชื่อเดี๋ยวนี้
พอจอยแล้วก็เฮ็ดเบิดเบิดความสามารถเลยเนาะ
มา มาแต่ขายเครื่องว่านนี่มีอะไรแล้วหนีเลย
บ่อาจอย
อืม
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยอยากให้น้ำลาวไว้ได้ข่อยบ่จอยบัดนี้
มื้อนี้นะ สิเลิกกันมื้อนี้นะ
ข่อยอยากให้น้ำลาวได้เดี๋ยวนี้
ให้เสียตุไผ
น้ำเอ้าข่อยก็ก็บาปแล้ว
สิเลิก
มาแต่เฮ็ดเวียกเมื่อยมาหาเมื่อยบัดหน้าที่ที่เว้าให้กำลังใจกันบัดให้ไล่หนีบัดนี้
อ่า
อืม
เนาะว่าเวียง
แม่
แม่นหั้นแหล้ว
ขายเบิดบ่เบิดก็เฮาพยายามเต็มที่อะเนาะ
โดย
ขายซ้ำเฮาขายได้แม่นบ่ล่ะ
อืม
ไผสิบ่อยากขายเบิดอยากให้น้ำลาวแล้วข่อยเดี๋ยวนี้บ่จอย
ให้ไหม
อย่าให้นะเนี่ยง่อยข่อยให้น้ำบัดน้ำตาแรงนะนี่
ให้ได้ไหม ให้ได้ไหม
เฮาจะให้นะเห็นคนให้เฮาจะให้โลดความรู้สึกมัน
อ้ายเนาะ
บ่คือกันพี่น้องเอ้ย
ตัวตั้งแต่เอาเข้าหาแรกๆอ่ามาจนถึงเมื่อวานนี้พี่น้องไอ้เนาะมีอาการเมื่อเมื่อคืนกับเมื่อวานนี้มีอาการแบบแปลก
อืมแล้วแปลกๆไง
ผิดปกติบ่
ๆแม่นผิดปกติแต่กี้แต่ก่อนแล้วก็บ่มีท่าทีแบบที่อ่านู่นนั่นนี่หยังเลยพี่น้องไอ้เนาะแต่ว่า มาบัดนี้ได้แต่กี้เคยเว้าอยู่บ่พ่อจ้อยแต่กี้แต่ก่อน
บ่ได้
หาก็มาเริ่มเว้าครับมาอยู่ห้องเช่านี่บ่
แม่น
แต่ตะกี้ชุมเจ้าไปตะลอนอยู่นำกันตะกี้บ่ได้เว้าหยังบ่
อืม บ่ได้เว้าหยัง
ฮะ
บ่ได้ว่าบ่ได้ว่า
เจ้าว่ามันเป็นเป็นญ้อนหยังเจ้าว่า
บ่จักคือกันนะ
เราคิดบ่ออกแล้วเรามึนตึบ
บ่เฮาเฮาสิถามมันทางอ้ายจอยเอ้ยหมดนี่เราเคยกินเหล้าบ่
แต่กี้ก็กินอยู่ หลังจาก
แต่ก่อนนี่กินเนาะ
แม่น
เรากินได้เดี๋ยวนี้นั่นโอ้ไป
หลังจาก
บ่
เบิ่งโลด
มื้อวานนี่ข่อยไปพ้ออยู่ตลาดข่อยแวะซื้อเสียมแหน่เลาเว้าทุกทิศทุกแดนข่อยบ่ฮู้จักสิถามหยังข่อยเลยมาเมื่อวานนี่ข่อยเห็นเราข่อยไปซื้อเสียมให้เมียข่อยข่อยว่าเราเมา
เมาแล้ว
ข่อยก็เลยถามว่าเอ้ยหมดเจ้ากินเหล้าบ่เลาให้ข่อยว่าเอ้าเจ้าคือว่าข่อยนั่นอันนี้ข่อยถามซื่อๆนี่นะข่อยแปลกตรงนี้แหละเมื่อวานนี่ข่อยว่าเราเมาเมื่อวานนี่น้ำใจข่อยนะ
อืม
ข่อยก็ถามเท่านี้แหละข่อยก็บ่เว้าหยังต่อเลย
เมื่อคืนนี้หลังจากเจ้ามาน่ะได้ซื้อมากินอยู่บ่ซะหยังเหล้าเป็นเหล้าเป็นหยังเงินเบิดมานี่
ซื้อ เห็นเพิ่นซื้ออยู่
ไผสิลงได้บาดนี้
ก็ซื้อเบียร์มากิน
อืม ซื้อเบียร์มากิน
ซื้อเบียร์
แม่น
ขวดเบียร์ของพูนนี่ของลาวบ่ซื้อคือของไผ
อือ เขาเจ้าเพิ่นกินอยู่นอกพู้นนะ
อ๋อกินอยู่ทางนอก
แม่น
อืมน้ำนี่น่ะบ่แม่นเนาะตัวอันกองนี่เนาะเจ้าก็ยอมรับเนาะ
แม่น ยอมรับตัวนี้หั้นบ่แม่น ถ้าเพิ่นกินอยู่นอก
อืม
จากมาแต่ขายเครื่องก็ค่ำเติบวานนี้
อันนี้บ่เวียงสิยืนยันเด้อให้เราอยู่ซะห้อง เจ้ากลับไปอยู่เรือนลูกเจ้ามีผู้ใหญ่สิช่วยเจ้าอยู่ ให้เจ้าเชื่อข้อยนี่เด้อ
แบบโดยหลังจากมาแต่ขายเครื่องก็มาหาในห้องก็บ่เห็นก็ไปนำเอาหานำเอาไปเอาอยู่ตลาดพู้นละ
อืม
ปานำปานำมาอยู่ตลาดพุ่นเนาะ
โดย
อยู่วางตลาดวางข่อยพ่อกระเป๋าลิพุ่นบ่จักใกล้คิวรถไถพุ่น
อืม
ใกล้คิวรถไถพุ่นข่อยไปเมื่อวานพ่อเพิ่นพ่อเอ้ยหมด
ว่าเพิ่นสิเลิก
วานนี้
แม่น
เรื่องเหล้าเรื่องยาก็ได้ หลังจากเอากันมาอยู่ปีปลายก็บ่ได้กินนะคิดว่าเพิ่นสิเลิกเลยถัดมาเพิ่นลบมากินอีก
อืม
เฮ็ดเงินค้ำขายมาก็แม่นข้อยสิได้เอาเมียนนะให้เพิ่น
อืมเพิ่นเป็นคนเก็บบ่
โดย
อืม
คือวานนี้ก็ได้450,000
อืม
เพิ่นมาเช้านี้เพิ่นก็
ลงทุนไปเท่าไหร่
400,000วาน
ได้450,000
โดยมันบ่
เออได้ห้า50,000เนาะ
ได้ 50,000 กำไร
โดยมันขายบ่เบิด
อืมขายบ่เบิดเครื่องยังเข่งอยู่ได้วางภายในห้องก็ได้
อืม
ของยะอยู่เลย
ลงทุนไป400,000ขายได้450,000แต่เครื่องยังขายบ่เบิด
โดย ยัง
ก็ได้ส่ำนั้นแหล้วเนาะเครื่องเราขายบ่เบิดเด้เนาะ
อืม
มาเพิ่นก็มาให้เพิ่นเพิ่นก็เพิ่นดอกเป็นผู้ปันเงินก็ได้เช้านี้
เพิ่นให้เจ้าเท่าไหร่ซะ
เพิ่นให้200,000
เพิ่นให้เจ้า200,000
ปันกันนะบ่เงินเดือน
เออเพิ่นดอกเอาให้เอาเพิ่นว่าเอา200,000เด้อเพิ่นว่าข้อยก็ไป
เป็นลูก
ไปใช้น้ำมันเช้านี่แหละเอาไปใช้น้ำมันไว้
อืม
มันเอ่อเป็นได้อันใดแนวพี่น้องเนาะก็เลยเว้าไปชมพู่ชมพู่มัน มันเว้าง่ายๆว่าตั้งแต่แต่กี้
มันหมุนปุ้ย
มันบ่มีแบบว่าสิแผ่วออกมาเลยนะให้เราเห็นนะเราก็เสียขอโทษทางผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็เสียใจ ที่ว่าทุ่มเทเงินกับซุมเจ้าหลายอ่าในเรื่องนี้นะเราก็เสียใจนะเสียใจก็ผู้ใหญ่เพิ่นก็อาจจะเสียใจเพิ่นเห็นคลิปแล้วเพิ่นอาจจะเสียใจ
แม่น แม่น
อ่าก็ทุ่มเทหลายอ่าหลายล้านแต่พอสมควรตั้งแต่ซุมเราเข้ามาหา
แม่น
กับซุมเจ้านี่เงินน่ะ
มาเห็นแบบนี้เพิ่นก็สิเสียความรู้สึกเนาะผู้ใหญ่
แม่นๆ
มันเสียอยู่เลย
เพิ่นตั้งใจอยากจะอั่นช่วยอยากจะอุ้มชูชุมเจ้านี่ให้วิตทุกข์วิตยากเนาะ
แม่
แต่มาเห็นสภาพแบบนี้ก็
บ่จักได้สิเว้าเด้
แม่นเพิ่นก็บ่ฮู้แนวสิเว้าคือกันพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็มีแต่สู้ๆต่อไป คันว่าเมียเลิกนี่เมียปะนี่ก็สิอยู่ได้อยู่บ่อยู่ผู้เดียวได้อยู่บ่
สิได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ดอกสิเป็นหยังโอ้ย
อดเอาหั้นแหล้วเนาะ
ตะกี้เด้ฉันเนาะตอนเมียเสียเราก็ยังอยู่ได้เด้เราก็ยังไปหาอยู่
เออ
ย้านว่าคิดฮอดเมียคิดฮอดก็อดเอาเนาะอ้ายจ้อยเฮ็ดจั่งใดในเมื่อมันได้เป็นแล้ว มันได้เกิดขึ้นแล้วก็มีแต่ทำใจสู้ต่อไป
เงินกับเงินคำที่ผู้ใหญ่เพิ่นส่งมาคือแต่เก่าคือแม่ว่าข้อยบ่ชวนเฮ็ดอันนั้นอันนี้ก็ชวนอยู่เพิ่นก็ว่าพาวก่อนมีแต่ว่าพาว
เพิ่นน่ะผู้เป็นเมียน่ะ
ข้อยสิขอข้อยสิขอถามอีกเรื่องหนึ่งเงินอันสามล้านมื้อนั้นได้ซื้อกินเหล้ากินเบียร์อยู่บ่มื้อน่ะ
เฉพาะเงินชาวลาดมื้อนั้น
แม่นซื้อกินอยู่บ่เหล้าเบียร์
ก็ตอนอยู่นำกันหั้นบ่ได้เห็นซื้อกินนะจักหลังจากข้อยแบบออกไปหั้นมานี่ก็บ่จักคือกัน
เป็นอะไร
เอาดีคือคือไห้แท้น่ะ
เดือดแท้
คือให้ใช้เราสิเว่าไปทั่วทีบหลาย
น้ำตาแดง คือคือน้ำตาย่อยแท้ถือเอ้ยหมุดให้บ่
เว่าไปทั่วทีบอยู่หันอันนี้ฮะหนักเชียว
สบายดี โยเฮ็ดคือน้ำตาแดงแท้สิดอก
เว้า อยู่พักเก้าเนาะไอ้จอยให้แน่จอย
เว้ยข่อยสิให้น้ำเหล้าแหล้วยังสิให้เราให้ข่อยอยู่
อย่าให้อย่าให้ไอ้จอย
ให้แล้วข่อย
ให้ได้เอ้ยหมดแล้วบ่เห็นให้
เราเก่งเนาะถือเมียปะก็ให้แล้วข่อยเนาะบ่จอย
บอกไป
อย่าให้เธอก็พายอย่าให้
โอ้ย
ให้แล้วคือกระบะมาจอย
อืม
ไปหาเจ๊เพิ่นมาเคลียร์นะ
อืม
มันบ่เกี่ยวกับเพิ่นเด้เนาะเดี๋ยว
ฮ่ายเนาะพี่น้องเอ้ย
ลงแล้วบ่เลย
ในที่สุดก็
สิเมื่อเดี๋ยวนี้บ่จ้ะนะสิไปเลยบ่
ก็ไป
อืมเก็บเอาเสื้อผ้าหน้าแพรเจ้าก็ไปเมื่อเฮือนเจ้าแล้ว
กลับมาหา ลูก ลูกผู้ใดบัดนี้สิยังอยู่บ้านน่ะ
เมื่ออยู่เปรี้ยว
บ่จอยไปลิ้นน้ำลาวเด้อบ่จอยไปลิ้นน้ำไม้จอยมันจึงบ่เหงา อยู่ผู้เดียวเหงาเด้บ่มีผู้ปากผู้เว้านำ
ก็น้องตุ๊กร้องไห้ทั้งน้ำตา
มาคืนนี้ไล่ให้เจ้านี่เมื่อรถไปทางไหนก็ไปรถดิบอกได้นี่เลยป้าตัวแขน
เจ้าก็ลง
แขนได้แล้วข่อยได้นี่นะมามาปุ๊บมาปุ๊บแล้วว่าไล่ให้จะไปทางไหนก็ไปรถ
อย่าเว้าให้เราให้
เมื่อก็เมื่อรถว่าสิ
บ่ได้เว้าให้เราให้เรื่อยๆตัวก็ไป
บ่แม่นว่าเว้า มันแบบว่าข่อย
มันเป็นอะไรจังอันนั้นน่ะ
ความรู้สึกกันนะมาปุ๊บนาทีจะให้กำลังใจกันบัดมาบัดไล่กันให้ย้ายวงอยู่ให้หนีรถนั่นนี่บ่ได้เว้าหยังให้เออขึ้นกับบาทแล้วแหละข่อย
เจ้าสิให้เพียงเราบ่ได้ไล่เจ้า
เนาะบ่บอส
เราไล่ผัวแล้ว
อืม
เจ้าว่าชี
เจ้าสิให้เฮ็ดหยังอย่า
ให้
อย่าเว้านะบ่จอย
ให้เด้อ
ข่อยสิให้นำได้บ่จอยมันสิยั่วกันตีกัน
เจ้าให้แต่คืนนี้บ่อุกใจเด้บาดนี้เนาะตัวก็ไป
น้ำตาจนได้คุดำนึงเลย
คือหมดบ่อีตนบ่อันนี้แล้วบ่เว้าจากความบ่เดี๋ยวนี้
อืมเราบ่ได้ถ่ายคนให้
ให้อย่างเดียวเจ้าสิเมื่ออยู่ใช้บาดนี้อาจอยในเมื่อเป็นแบบนี้
ท่านไปจัก
ยังบ่ทันจักซ้ำ
ยังบ่ฮู้ให้ละพ้น
เมื่ออยู่นะมันเพื่อนน้องแต่แล้วจ้ะในเมื่อเป็นแบบนี้เนาะอืม
เจ้าก็สิเมื่อมื้อนี้เลยเนาะ
โดย
เมื่อใช้น่ะ
เมื่อบ้านเราพุ่นแล้ว เมียบ่เอาเลยเด้
อยู่ใช้บ้านแล้วนะบ่เข้าใจแล้วสิมาอยู่นำไผ
ยังบ่ทันจักคือกัน
ต้องมาอยู่นำน้องตุ๊กนี่แหล้วเฮือนหลังนั้นบ่ได้มีคนอยู่
แม่นเมื่อ เมื่ออยู่พุ่นแล้วบนเก่าตั้งหลักซะก่อน เมื่อตั้งหลักซะก่อนเนาะให้มันทำใจได้ก่อนหน่อยนึงแล้วจึงหาเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดบัดนี้ฮะตั้งตัวตั้งตนใหม่
บ่ ขายเครื่องบ่เบิดพัดไล่หนีมาฮอดแล้วเราใช้แล้วบ่วานนี่
โดย
เจ้า
มีบ่บ่บอดแบบนั้นกะ
เจ้าบ่จักได้เฮ็ดเลย
บ่จักเลย
บ่จักได้อธิบายเลย
บ่
โย่คันในเมื่อเป็นแบบนี้เจ้าต้องทำใจได้บาดนะคันว่าขายเครื่องบ่เบิดซื่อๆก็ให้กันนะข้อยก็ยอมอยู่พอนี่
แต่ก่อนเราบ่เคยเว้าเนาะอันว่าไล่หนีนั่นนั่นนี่นะ
บ่
ครั้งแรกบ่นี่
แม่
อืม
เป็นหยังคือเป็นแนวนั้นบาด
บ่จักคือ
เราบ่ฮู้คือกันนะว่า
อยู่นำกันนี่บ่เคยพ้อแบบนี้จักเทื่อ
บ่บ่เคย
เป็นปีแล้วเนาะ
แม่
หากระแปลกจักมื้อขาเราอาการเปลี่ยน
สองมื้อ
สองมื้อ
ลงทุนให้ขายบ่เบิดพัดว่า มาจากปะกัน
ก็ได้อยู่กำไรนั่นล่ะวะ50,000ลงทุนนั่น400,000มาขายได้450,000แล้ววะ
ว่านี่ได้
แม่น
150,000
แม่น
แต่ว่าเครื่องขายบ่เบิดบัดนี้
กำไรมันไว้กินมื้อหน้าก็สู้ไหมปกติเนาะ
แม่นเราพยายามเต็มที่เด้มันขายมื้อขายเบิดขายบ่เบิดนั่นแหละเนาะ
อืม
ขายเครื่องเลยเว้าถ้าเป็นแนวนี้มันก็ผู้ไปรอขายตลอดตลอดนี่ก็เบิดกำลังใจแหล้วเนาะบ่าวบอด
เดี๋ยวก็เบิดหั้นแหล้วเนาะใจ
แทนที่จะให้กำลังใจกันมันมาไล่กันหนีเลยเว้า
บ่จักความสิเฮ็ดบาดนี้เนาะอยู่ไปฮอดไสซั้นบัดนี้ลาวว่าเลาสิอยู่ผู้เดียวบ่แนวนี้ให้เจ้าไป
โดย โดย
เจ้าก็บ่ต้องไป เจ้าก็อยู่เลาสิไปบ่สมมุติว่า
บ่อยู่ ซุมเขาไล่แล้วไปนะ
คันรู้จักว่านี่ก็บ่มาแล้วห้องเช่าเนาะ
โดย
มาอยู่สวนน้อยป่าอ้อยมีความสุขดีอยู่เนาะ
โดย
มาห้องเช่าผิดกันซับอยู่กับไผเอ้ย
มาอยู่วังในเมืองในนาว่าชีวิตสิดีขึ้นบัดแฮ่งเป็นแนวนี้เนาะบ่าวบอด
อือฮึ
ก็ชี้ก็พากันหมุนป่าอ้อยพู้นแหล้ว ทุกข์ก็อย่ามันมันมีความสุขอยู่นำกัน เว้านอฮอมกถูกต้องกันเนาะฮักแพงกัน พี่น้องเอ้ยมาเห็นภาพนี้แล้วก็บ่จักความสิเว้าบ่จักแนวสิว่านำบัดนี้
เบิดแนวสิเว้า
แม่นก็คิดว่าฮักแพงถูกต้องกันอยู่ซะดอกบ่ได้มาหาก็สองมื้อทางนี้ก็ดี มาบัดพ้อเหตุการณ์แนวนี้
เพราะเหตุการณ์แบบไหนบอกกับไผ
พอเหตุการณ์อาจอยนางไหเราอาจอยนางไห
และอันนั่นเด้ขออนุญาตถามเรื่องเมียเจ้าจักหน่อยเจ้าอย่าปิดบังเด้อเมียเจ้านี่ได้กินเหล้ากินเบียร์อยู่บ่
กิน
กิน
ป่านนี้เนี่ยเราจนยอมรับว่าเราผิด
แม่นบ่
กิน
แม่นเมียเจ้าเมานะมาซั่นน่ะ
ก็เมา
จึงเว้าเลอะเทอะไปทั่วทีปเลยนะ
แม่
เราหายตอนเมาปะจัก
วานนี่บ่เรากินนะ
ผิดสังเกตแต่มื้อซืนนี่พุ
อัน อันนี้เด้ของไผนี่
ทั้งเวียดตัวนี้
เวียด
ไปแล้ว
โอ้
กินก็มีแต่กินอยู่นอกคันกินนี่ก็ได้
อืม อาต่อใส่ส่งแวดเฮ็ดหยังอะน่ะ
สิไปโรงเรียนเด้จะไปเข้าโรงเรียนได้นะ
อืมก็ไปจบคลิปก่อนเด้อ
เดี๋ยวพ่อ
เลย
บ่าวคำไผ
จบนะ เดี๋ยวพ่อจบนะบาบอส
จบแล้วแม่บอกไม้เอายังยาวแท้
เอาพี่น้องเอ้ย
หมูลงหมดเลย
มาเห็นภาพนี้ก็บ่จักแนวเว้าเนาะพ่อแม่พี่น้องทางนี้ก็คู่แนวว่าคือกันพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็หลายนาทีพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อ。